สวัสดีครับ พระสมเด็จที่จะมา นำให้ชม องค์นี้ นะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เจดีย์ เขาเรียกว่าเจดีย์โยนะฮะ ก็คือพุทธศิลป์ นะฮะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะมีเอียงเอียงโยโย่นะฮะ แล้วก็พระเกศก็โยนะครับ การตัดขอบก็ไม่ตรงนะฮะ อันนี้เป็นเอกลักษณ์เลยนะฮะ ก็เป็นพุทธศิลป์ยุคกลาง นะครับ องค์นี้นะฮะ มีฝ้าปูนขึ้นมาเต็มไปหมด นะครับ บ่งบอกถึงความเก่ามีอายุ นะฮะ แล้วก็ ดูด้านหลังนะมีรอยรัก นะฮะก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ ของวัดระฆังนะครับตามขอบมีรอยปรินะฮะ มีรอยแยก ก็ถือว่าเข้าข่าย ที่เราต้องนำพิจารณาก็คือเป็นพระที่ มีความเป็นธรรมชาติของความเก่า นะครับ ดูอย่างนี้เราก็เห็นฝ้าปูนขาวขึ้นมาเต็มไปหมดกันนะครับในด้านหลังนะครับ หลังองค์นี้เป็นหลังกระดานนะ มีรอยเป็นเส้นๆแบบนี้นะไม่แน่ใจว่าเป็น รอยลายมือหรือรอยกระดานที่กดลงไปนะครับ มาดูด้านหน้าอีกทีนะฮะ พิมพ์เจดีย์นะฮะ ก็ มีการนั่งเป็นเอกลักษณ์ก็คือ นั่งแบบขัดสมาธิเพชรนะฮะไม่มีเส้นชายจีวรนะครับ ลักษณะพิมพ์ทรงนะจะเป็นรูปสามเหลี่ยมขึ้นไปนะครับเป็นมิตินะครับ เขาเขาจึงเรียกหากันว่าเป็นพิมพ์เจดีย์นะครับ พุทธศิลป์ของพิมพ์เจดีย์โยอย่างนี้นะฮะก็ถือว่า มีความงดงามคลาสสิกนะฮะท่านใดพบเจอ ก็ เก็บมาบูชาไว้เลยนะนะฮะ แต่อันดับแรกในการพิจารณาก็ต้องดูความเก่าก่อนนะครับ ที่เห็นเป็นตุ่มตรงรักแร้เนี่ยเป็นเส้นสังกตินะฮะ เส้นจีวรนะครับ คราวนี้มาดูตรงขอบบ้างฮะ นะฮะ ขอบก็ถือว่าโอเค นะครับ มีรอยปีรอยแยกนะฮะการสไลด์ของมวลสาร ครับข้างในนะฮะเต็มไปด้วยฝ้าปูนขาว นะฮะ ออกขึ้นมามองเห็นชัด นะครับ พระเกศนะฮะ ตรงนี้เป็นตุ่มนูนตุ่มๆมานิดหนึ่ง นะครับ ก็งดงามนะครับ มาดูขอบด้านนี้นะฮะ ก็เช่นเดียวกันนะฮะ มีรอยปริรอยแยก ด้านนี้เราจะเห็นมวลสารสีแดงเป็นเม็ดนะฮะ เม็ดโตขนาดนี้ก็ต้องเป็นดินกำแพงนะฮะหรือว่าดิน ของพระซุ้มก่อ พระกุกำแพงเพชรต่างๆที่แตกหักนะฮะ อาจจะไม่ใช่พระซุ้มกอ องค์เดียวหรือพิมพ์เดียวนะครับอาจจะเป็นพิมพ์อื่นนะฮะไม่ว่าจะเป็นพระ ลีลา นะฮะพระงบน้ำอ้อย นะฮะที่แตกหัก ด้านในองค์พระนะฮะเราเห็น พุทธศิลป์ที่งดงามเป็นเอกลักษณ์นะฮะพระอุระนูนเด่นสวยงามนะฮะ สอดรับกับวงแขน หน้าตักนะครับพระเกศนะฮะ ก็อ่อนช้อยนะไปจรดซุ้มนะครับ ฐานล่างนะด้านนี้ก็มีตัดเฉียงแหลมๆออกมาอีกด้านหนึ่งก็น่าเช่นเดียวกันนะครับ ตามพื้นผนังมีฝ้าปูนขาวเต็มไปหมด นะครับ ข้างนี้ก็เช่นเดียวกันนะ มีแหลมๆตรงฐานล่างนะครับ มาดูด้วยกล้องกำลังขยายสูงนะฮะอันนี้ตรงพระพักตร์ ก็ เต็มไปด้วย เส้นสายของปูนที่งอกขึ้นมานะครับ จุดขาวๆแบบนี้นะเป็นผงพุทธคุณหรือผงสมเด็จนะครับ รอบๆพระพักตร์ก็มี ฝ้าปูน งอกหนา นะฮะ มีเส้นลักที่ปูนงอกทับไว้นะฮะ มีมวลสารสีแดงนะฮะ ตรงพระเกศข้างพระเกศนะครับ พระเกศ อ่อนช้อยไปจรดซุ้มนะฮะเส้นซุ้มก็มี ร่องรอยของปูนงอกเป็นเส้นและมีจุดขาว นะฮะของผงพุทธคุณ นะครับ เราถอยกลับมาดูตรง หน้าอกหรือพระอุระนะฮะ ก็ เหมือนเช่นเดียวกันนะครับ ค่อนข้างจะมี ปูนงอกขึ้นมาเห็นชัดเจนนะครับ อันนี้ตรงวงแขนหน้าตักนะฮะ หัวเข่า เราลองซูมเข้ามาอีกนิดนึงนะฮะจะได้เห็น สีแดงของมวลสารเม็ดนี้ บ่งบอกว่าเป็นดินกำแพงนะฮะ พื้นผิวขององค์พระนะฮะ มีปูนงอกทุกอนูนะครับ เม็ดนี้ตรงซอกแขน ก็น่าจะเป็น ดินกำแพงนะฮะเม็ดนี้นะครับ อันนี้ทรงรักแร้นะฮะ เป็นจุดที่เราต้องดูถึงความเก่านะครับ นะฮะเวลาเราส่องกล้องนะฮะเราก็ทะแยงดูตรงซอกนี้นะฮะดูด้านข้างอย่างนี้นะฮะ จะเห็นปูนงอกเป็นชั้นๆนะฮะและส่วนต่ำนะก็มีสีค้ำๆนะฮะ นะฮะถ้าองค์ไหนที่ไม่ใช่เป็นลักก็เป็นที่ขี้ฝุ่นขี้ผงนะฮะ ที่ถูกปูนงอก นะครับ งอกทับ อันนี้พื้นคูหาขององค์พระนะฮะ ก็เต็มไปด้วยเส้นสายเส้นลัก และปูนที่งอกขึ้นมาทับนะฮะ มองอย่างนี้นะฮะก็แยกไม่ออกว่าเป็นจุดดำนี่เป็นจุดดำของลัก หรือว่าจุดดำของ ผงถ่านนะครับ สีขาวลักษณะแบบนี้นะฮะเป็น ลักษณะของผงพุทธคุณนะฮะเป็นก้อนนะครับ จุดแดงก็พอมองเห็นนะฮะ เวลาซูมเข้ามาใกล้ๆนะฮะก็เห็นชัดเจนยิ่งขึ้น นะสำหรับจุดแดงจุดดำนะครับ คราวนี้เรามาขึ้นในส่วนของ เส้นซุ้มนะฮะ จะเห็นผลึกแคนไซต์แวววาวชัดเจนนะฮะ มีรอยแตกนะฮะปูนงอกขึ้นมา สีขาว สีแบบนี้นะฮะเป็นผงพุทธคุณ ครับ มี จุดสีขาวใหญ่บ้างเล็กบ้างนะฮะ เต็มไปหมด มีจุดเกินแวววาวด้วยนะฮะ เราเลื่อนมาดู ตรงฐานตรงหน้าอกตรงองค์พระกันนะอันนี้ตรงพระอุระ นะครับ เดี๋ยวปรับกล้องแป๊บหนึ่ง ก้อนสองเม็ดนี้เป็นดินกำแพงนะฮะ อย่างนี้นะฮะ การเซตตัวของผิวพระนะฮะ ไม่เรียบตึงนะเป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับ ตรงจุดหน้าท้องนะฮะก็เป็นจุดที่เราต้องสังเกตดูอีกจุดหนึ่งนะฮะ ผิวพระจะเซตตัวสังเกตได้ง่ายนะครับ ก้อนนี้เป็นก้อนว่านนะฮะ อันนี้วงแขนนะฮะมีอิฐแดง อิฐแดง อิฐแดงนะตรงซอกแขนตรงนี้นะฮะ ความเก่าขององค์พระสังเกตดูจากแบบนี้นะฮะ อย่างนี้นะฮะ ตรงข้อศอกนะฮะ ตำแหน่งที่ลาดลงไปหาผนัง พื้นคูหาขององค์พระนะฮะ ก็เป็นจุดดูอีกแบบนะครับ เม็ดสีเทาแบบนี้เป็นเม็ดพระธาตุหรือหินมงคลนะฮะ อันนี้หัวเข่า หัวเข่าด้านซ้าย อันนี้เป็นดินกำแพงนะครับ สังเกตการนั่งนะฮะเป็นการนั่งแบบขัดสมาธิเพชร ไม่มีเส้นชายจีวรตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นปูนที่งอกขึ้นมานะครับ ลักษณะ พระองค์นี้นะฮะ อาจจะมี ว่านผสมเยอะ เพราะว่าการงอกของปูน นะฮะ การงอกของ ว่าน นะฮะไขปูนไขว่าน จะคล้ายๆกับ หลวงพ่อทวด เนื้อว่านเก้าเจ็ดนะฮะ มวลสารนะฮะ จุดแดง จุดดำ ดินกำแพง จุดแดงจุดดำ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ในเรื่องของมวลสาร มาดูด้านหลังนะฮะว่าจะเจออะไรบ้าง อันนี้เป็นลักเดิมนะฮะ ระหว่างรอยลักนะฮะก็มีปูนงอกขึ้นมาแทรก นะครับ อันนี้เราเลาะตรงขอบไปนะอันนี้เป็นดินกำแพงนะครับ เม็ดนี้ พระองค์นี้ถือว่ามีมวลสารเยอะพอสมควรนะฮะ พิมพ์เจดีย์โยแบบนี้ก็ถือว่าเป็นพระที่มี พุทธศิลป์งดงามคลาสสิกนะฮะเป็นเอกลักษณ์ ดินกำแพงนะฮะ ตอนนี้เรามาหามุม ถ่ายรูปตอนหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ นะฮะ ก็เช่นเดียวกับองค์อื่นนะต้องหาตรงมุมนะฮะ ตำแหน่งที่ มุมขององค์พระ อาจจะมุมล่างด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้นะฮะ เพราะว่า เป็นตำแหน่งที่ มีความสำคัญน้อยที่สุด นะฮะทั้งนี้ก็เพราะว่าเมื่อเวลาเราหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์เนี่ยนะครับ ถ้าทิ้งไว้นานน้ำยาก็จะกัดผิวพระนะฮะ อันนี้เราหยดไปแล้วนะฮะน้ำยาก็เกาะเป็นเม็ดกลมดีนะครับ ฟอง ก็ขึ้นมาชัดเจนรวดเร็วนะครับ อันนี้ก็ถือว่าผ่านนะเช็ดเลยนะฮะ ถือว่าผ่าน คราวนี้มาดูความงดงามนะฮะการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ นะฮะ ด้วย มุมกล้องที่ค่อนข้างจะ สูงนิดนึงนะคือไม่สูงไปใกล้เขา ไม่สูงเข้าไปใกล้มากจนเกินไปนะครับ พระพิมพ์นี้นะตอนปีหกหนึ่งนะฮะ ก็ได้จัดงานประกวด ที่พิษณุโลกนะฮะ ก็คือพระ เอาพระหลายๆพิมพ์ที่ได้รางวัลที่หนึ่ง นะฮะ มาคัดลง Champ of the Champ ได้รางวัล หนึ่งหมื่น บาทนะฮะ ก็ ปรากฏว่าเป็นพระพิมพ์ เจดีย์โยแบบนี้นะฮะได้รับ รางวัลนะฮะ โดยท่านแม่ทัพท่านได้เลือก พิมพ์นี้ถือว่าเป็นพิมพ์ที่สวยงามถูกใจท่าน ได้รับรางวัล Champ of the Champ ไปนะครับ อันนี้ก็นำมาเล่าสู่กันฟังนะฮะ อันดับแรกการที่เราจะพิจารณา พระนะฮะอันดับแรกก็คือความเก่า นะฮะ สองนะฮะฝ้าปูนไขปูนหรือเขาเรียกว่าแคนไซต์หรืออะโลไนท์อะไรต่างๆนานานะฮะว่าขึ้นไหม นะฮะ พระใช้กับพระไม่ใช้ก็แตกต่างกัน นะฮะ พระองค์ไหนที่มีรัก มีการลงรักนะฮะถือว่าเป็นพระที่มีเอกลักษณ์ของวัดระฆังนะฮะก็ควรจะเก็บเอามาพิจารณาด้วยนะฮะ ดูด้านหลังนะฮะด้านหลังมีรอยปีรอยแยกนะมีรอยแตกรอยลานมีรอยปูไต่ ก็ถือว่าเป็นหลังที่ผ่านเกณฑ์นะครับ โอเคครับสำหรับพระองค์นี้นะฮะก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ